หลังจากที่หลวงพ่อมรณภาพลงไปแล้วนั้น <coughs> ก็การจัดงานในมหาวิหารร้อยปีของพ่อที่ทำไว้นั้นสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็ อากาศก็ดี หรือว่าแสงก็ดีเสียงก็ดีนั้น ครบทุกอย่างที่หลวงพ่อทำไว้ ศาลา 4 ไร่นั้นก็เป็นศาลาที่สมัยก่อนหลวงพ่อใช้เป่ายันกอบเพชร ตอนหลัง เมื่อเป่ายันกอบเพชรแล้วคนเต็ม4 ไร่หลวงพ่อก็มาสร้างทางด้านศาลา12 ไร่หรือว่า วิหาร100 ปีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานที่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณท่านมาปรับปรุงใหม่นี้ เดิมๆก็จะเป็นหลังคาไม่สูงเป็นโครงเหล็ก แล้วก็เสาเหล็ก ก็เป็นสมัยก่อนนั้นจะเป็นแผ่น เขาเรียกว่าแผ่นกระเบื้องใส กระเบื้องใสนี่จะ แสงจะเข้าได้มันก็จะร้อนสมัยก่อนนะที่มาใหม่ๆก็จะเป็นกระเบื้องใส ตอนหลังหลวงพ่อมาเปลี่ยนเป็นกระเบื้อง แล้วก็ไม้ตันชีต ก็เปลี่ยนแล้วก็ความร้อนก็ยังไม่ลดลง เพราะในศาลา 4 ไร่นั้นก็ถือว่าใช้ประโยชน์ ทุกงานที่วัดมีงานไม่ว่า งาน สะเดาะเคราะห์งานกฐินงานเข้าพรรษา งานต่างๆงาน ธุดงค์ก็ดีใช้ใน4 ไร่ทุกงานเลยเพราะ ทำเป็นที่โรงทานเลี้ยงญาติโยม ที่เข้ามาปฏิบัติธรรมของวัดท่าซุง ก็เลย ได้แนวความคิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนี่แหละท่านเคยปรารภไว้ว่าถ้ามีโอกาสก็จะปรับปรุงศาลา 4 ไร่ มีงานทุกงานก็จะใช้ศาลา 4 ไร่นี้ ทำเป็นโรงทาน ตอนนี้สมัยก่อนนั้น มันหลังคามันเตี้ยแล้วก็ลมมันไม่เข้า แล้วก็ความร้อนมันก็เยอะเวลาญาติโยมเข้าไปในนั้นคนเยอะๆมันจะร้อนมาก เราใช้พัดลมอะไรก็มันจะแก้ไม่หาย
ที่ทำที่คุยกับทางพี่สมศักดิ์ก็ เราจะยกหลังคาวันหลังวันพ่อ ประมาณวันที่7 ธันวา
7 ธันวา
เริ่มยกหลังคาใช่ไหมเริ่มยกครับ
ก็เลย มาวางแผนกันว่าเราจะยกหลังคาแล้วก็ทำปรับปรุงใหม่ ทำวางแผนลงอาหารลงครัวลงทานทั้งหมด เพื่อให้เข้าแนวแล้วก็ ทางด้านความสะอาดก็ดีหรือด้านการบริหารจัดการด้านขยะก็ดี มันจะได้ ทำไปพร้อมกันเลย
4 ไร่ตอนแรกว่าจะยกหลังคาโดยไม่เปลี่ยนเหล็กโยมแต่ว่ามาดูแล้วไม่ไหว มันขี้สนิมมันกินมันแทบจะผุแล้ว ยกไปไม่กี่ปีเดี๋ยวต้องมาทำใหม่เราอยากจะทำทีเดียวให้จบรุ่นนี้ไปเลย ตอนแรกกะว่าจะยกหลังคาโดยไม่เปลี่ยนเหล็กแต่มาดูแล้วไม่มันผุมากจากขี้สนิมมันกิน 4 ไร่นี้สร้างตั้งแต่ไม่แน่ใจว่า27หรือเปล่าไม่รู้ เป็นโครงเหล็กตั้งแต่หลวงพ่อ ก็จะยกหลังคาขึ้นให้สูงคล้ายๆมหาวิหาร ยกขึ้นอีก6 เมตร 6 เมตร
แต่เสาพวกนี้เดี๋ยวเอาออกใช่ไหม
เอาออกครับผม เพราะว่าหลังคาชุดนี้เราก็จะรื้อแล้วก็ทำใหม่หมด
ไอ้นี่เริ่มรื้อหลังคาเมื่อไหร่นะ
จริงๆแล้วจะรื้อเป็นจุดก่อนครับหลวงพ่อ
ใช่ครับ
รื้อเป็นจุดที่ว่า
จุดที่ว่าเสามันทิ่มไปก่อน
น่าจะประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเริ่มแล้ว
ทางด้านความสะอาดก็ดีหรือด้านการบริหารจัดการด้านขยะก็ดี มันจะได้ ทำไปพร้อมกันเลย ก็จะมี โรงครัวหนักๆก็จะมี วูดดูดขึ้นไปข้างบนดูดควันดูดอะไรออกไปข้างนอกเลย ฐานรากใน4ไร่ในอาคาร4ไร่2ไร่รอบ4ไร่นั้น ก็ต้องทำใหม่ทั้งหมดนะโยมนะ เพราะฐานราก สมัยก่อนที่หลวงพ่อท่านทำไว้ ท่านเทตอหม้อแล้วก็เทก้นหลุมไว้ประมาณ30เซน ก็อายุ 20-30 ปีดินก็มีน้ำลงไปบ้างอะไรบ้างก็ดินเริ่มยุบ เริ่มอ่อนลงก็อาคารก็อาจจะมีทรุดบ้าง เราก็ต้องทำฐานรากใหม่ทั้งหมดเลย ตรงนี้วิยุทธจะกั้นในนี่อีกเปล่า
ก็ กั้นไม่ได้3ช่องแล้วก็กั้น ฮะ ก็ยก
60 เซนครับ
60 เซน
ครับน้ำมัน37เซนที่มันเป็นคราบน้ำเดิมที่เป็นตรงวัด
พ้นน้ำ
เพื่อให้ความแข็งแรงเมื่อเราทำคราวนี้แล้วก็คงจะอยู่ไปอีกได้อีกนานอีกนานนะโยมนะก็ถือว่างานของวัดนั้นก็ดำเนินตาม มา ตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาโกศลท่านมรณภาพแล้วก็บูรณะ มาตลอดก็โดยมี คณะพระ และญาติโยมที่ช่วยกันดูแลช่วยกันปรับปรุง
เออ ยังสู้ได้นะ ตอนนี้นะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
ครับ วันนี้วันที่
วันที่
7 ครับ
8ที่ 7ที่ 7ก็ยังสู้ได้
7 7 กันยายน
ประมาณหักน้ำขึ้น ตอนนี้4 ชั่วโมงเซนหนึ่ง
เฉลี่ยวันละ6 เซน 24
เดี๋ยว24 ชั่วโมงประมาณ6 เซน
ครับ
ตอนนั้นน้ำท่วมแล้วก็พระลอยน้ำบ้างอะไรบ้างแต่ตอนนี้ จะทำให้ดีเลยแล้วก็ เวลาญาติโยมเข้ามาก็จะเห็นพระประธานอะไรก็ จะสง่าแล้วก็จะมีเพิ่มพระอีกองค์ เพิ่มเป็นพระวิสุทธิเทพเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวตรงนี้พอยกแล้วมันก็คงจะมองเห็นว่าตรงนี้มันจะโล่งขึ้นไปเยอะ เพื่ออยากจะให้ลูกหลานของพ่อนั้น เข้ามาแล้ว อากาศโปร่ง ร่มเย็นสบายแล้วก็ได้มีแสงเสียงแสงก็ดีเสียงก็ดีก็ครบทุกอย่างอย่างมหาวิหาร100 ปี ก็เลยมาคุยกับคณะพระตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะ สร้างถึงขนาดนี้นะโยมนะ ก็ทำไปเรื่อยก็พอตอนแรกนั้นกะจะเปลี่ยนเป็นเมทัลชีตเพื่อ เอาแผ่นฟอยล์ใส่แล้วก็คงจะได้ลดความร้อนมาบ้างแหละ แต่เมื่อเริ่มรื้อแล้ว มาดูโครงเหล็กแล้ว โครงเหล็กที่นั่น สนิมกินแล้วก็ผุมาก ผุจนดูแล้วเมื่อเราทำไปแล้วมันไม่คุ้ม กับการที่จะลงทุนไปอีก เปลี่ยนหลังคาใหม่แล้วก็อาจจะทำสีใหม่ได้ระยะหนึ่งก็อย่างมากก็ไม่เกิน 4-5 ปี เราอาจจะต้องมารื้อทำใหม่ ก็เลยคุยกับคณะพระ ว่าเฮ้ถ้าอย่างนั้นเราทำทีเดียวเลยดีไหม เอาเป็นโครง คล้ายๆแบบหลวงพ่อทำในมหาวิหาร100 ปี ยกให้สูง ทำ หลังคาเมทัลชีททำซับเสียงไปด้วยเลยแล้วก็ขยายเสาทำเสา ทำภายใน ใต้อาคารนั้นให้ดีทั้งหมดเลย สมัยก่อนนั้นถ้าโยมมาในใต้ถุน2 ไร่นั้นก็จะเป็นบ่อเป็นแอ่งแล้วก็มีน้ำขังอยู่ เวลาเราล้างก็น้ำก็จะไปขังนั้นเวลาฝนตกก็น้ำก็จะขังแล้วก็มันก็มีเนินตรงติดกับ25 ไร่นั้นมันจะ ถ้าติดกับ25 ไร่ตรง2 ไร่ติด3 ไร่นั้นมันจะเดินขึ้นไม่ได้มันเตี้ยมาก เดินขึ้นไปบางทีชน สายไฟเหล็กที่เขาทำ เป็นสำหรับ ถึงสายไฟนะก็เตี้ยมากก็เลย มันก็ปรับปรุงทีเดียวเลยดีกว่า ก็เลยขุดดินออก ปรับให้ ระดับเท่ากันทั้งหมด ใกล้เคียงกันเลย ทั้งในรอบศาลา4 ไร่เลย สมัยก่อนนั้นญาติโยม พอเสร็จงานธุดงค์ก็ต้องเดินขึ้นบันไดตรง ตึกขาวเดินเข้ามาข้ามมาแล้วก็มาลงตรง พระ28องค์แล้วก็มาลงตรงศาลา2ไร่แล้วข้ามบันไดมา4ไร่ ก็คุยกับพระเอ๊ะงั้น ก็เสนอกันว่าเปิดทางนี้เลยดีไหม เปิดช่องอย่างทุกวันนี้นะ ก็ได้มาปรารภกับ หลวงพ่อพระครูสังฆรักษ์สุรจิต ท่านก็บอกสมัยก่อนหลวงพ่อนั้น จะทำเชื่อมกัน แต่ไม่รู้ว่าช่างไปทำแล้ว <laughs> ก็เลยปิดก็เลยทำมาอย่างนั้นตลอดมาเลยก็เลยไม่ได้เปิด งั้น ก็คุยกับ คณะพระและคุยกับหลวงพ่อสุจิตว่างั้นถ้าเกิดเราทำตรงนี้ขอเปิดตรงนี้เลยดีไหม จะได้สะดวกญาติโยมเดินเข้ามาก็ง่ายแล้วรถ ขนของอะไรก็ง่าย ก็คุยกันว่างั้นก็เปิดเลยดีกว่า เชื่อม25ไร่กับ4ไร่ เดินเข้ามหาวิหารก็สะดวกรถจอดใน25ไร่ก็ไม่ต้องเดินอ้อมมากมาย ก็เปิดตรงทางนั้นแล้วก็เปิดเชื่อมตรงทาง2ไร่มา จาก3ไร่ลงมา4ไร่เช่นเดียวกันตรงนั้นก็เชื่อมมาถึงเช่นเดียวกัน ทุกวันนี้ก็เมื่อ การปรับปรุงในครั้งนี้ก็ใช้เวลา ประมาณ สัก3 ปีแล้วมั้ง ในช่วงก่อนโควิดนิดนึงเราก็เริ่มทำแล้ว พอดีในช่วงโควิดเพราะใน4 ไร่นั้นมันต้องใช้งานตลอดเลย เมื่อไม่มีสถานที่รองรับมันก็จะลำบากหน่อย การจัดงานถ้าไม่มีโรงทานเยอะบางทีโรงทานญาติโยมมาออกโรงทานเป็นร้อยๆโรงทานแต่ละงาน ก็เลย ช่วงพอดีเลยช่วงโควิดปิดวัด หลายช่วง ช่วงนั้นก็เลยทำงานต่อเนื่องมาจนเสร็จทุกวันนี้ ก็เราทำทั้งหมดครบทุกอย่างเลยครบทั้งเสียงทั้งแสง ทั้งระบบลม ทั้งระบบลมเข้าลมออกแล้วก็ทางเข้าทางออก แล้วก็ทำชั้นล่างชั้นบน ชั้นบนก็ห้องน้ำก็ทำใหม่หมด ชั้นบนก็ปรับห้องใหม่สมัยก่อนห้องไม่มีห้องน้ำ ก็ทำเป็นห้องน้ำห้องละ2 ห้อง ทำใหม่ทั้งหมดเลยตอนนี้นะ ในศาลา2 ไร่นั้นก็บูรณะใหม่ทำฝ้าทำอะไรใหม่ทั้งหมดเลยก็ ถือว่าเดี๋ยวเราจะไปทำบุญที่นั่นก็ได้ใช้ละศาลา2 ไร่ทั้งเสียงทั้งอะไรก็ทำใหม่หมด ก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำไว้ อยากจะให้ญาติโยมนั้นมาวัดสะดวกสบายขึ้น มีความสุขขึ้นเมื่อเข้ามาวัดแล้วก็ ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรมากนะ ก็อยากจะทำตรงนี้ไว้เพื่อสนองคุณครูบาอาจารย์ ที่ท่านสร้างวัดมาให้ลูกหลานนั้นปฏิบัติธรรมแล้วพ้นทุกข์ มีความสุขในการปฏิบัติธรรมก็ตรงนี้ก็อยากจะทำไว้ก็ ตอนนี้ศาลา4 ไร่นั้นก็ครบหมดทุกอย่างครบหมดทุกอย่างก็ถือว่าลงทุน ลงทุนไปประมาณ260 ล้านก็ สามารถใช้ประชุมงานต่างๆได้เลย งานที่จะ ไม่ต้องใช้มหาวิหาร100 ปีตลอดเลยนะตอนนี้นะ ก็อาจจะมาใช้ในมหาวิหาร ในศาลา 4 ไร่นี้ได้แม้ว่าเปิดประชุม คนสัก 2,000 ก็ยังได้เลย ครั้งที่แล้ว 5,000 คนยังได้เลย มาเปิดบูธนะตอนนั้น เด็กมาวันประมาณ 5,000 คนก็ยังใช้4 ไร่ได้อยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ใช้ได้ครบวงจรแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่าง ก็เดี๋ยวจะมีจอ LED เชื่อมมาจาก12 ไร่เวลาญาติโยมก็จะบ่น ตอนงานธุดงค์ ไม่เห็น มีภาพเข้ามาเลย เลี้ยงแต่อาหาร มองก็ไม่เห็น <laughs> ได้ยินแต่เสียงก็ไม่ชัด ญาติโยมบางทีเลี้ยงใน4 ไร่ ไม่ได้เข้าไปเลยเพราะคนเยอะ ก็ตรงนี้ก็อยากจะทำให้ญาติโยมที่เข้ามาเลี้ยงโรงทานนั้น ได้เห็นภาพบางว่าใน12 ไร่ทำอะไรบ้างหรือว่างานกฐินอย่างเงี้ย บางคนก็อยากจะเข้าไปก็ไม่ได้มีโอกาสเลยนะเพราะเลี้ยงคนนี่ แทบจะไม่ได้หยุดเลย คนมาทานอาหารนี่แทบไม่หยุดเลยทำงานกัน ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย ถือว่างานเลี้ยงเปิดโรงทานนี่หนักมาก บางคนมาตั้งแต่ถึงตีหนึ่งตีสองก็เริ่มลงมือเลย นอนน้อยนอนน้อยแล้วก็สิ่งที่เอามาทำให้โยม ทำนั้นเอาของดีๆมาเลี้ยงโยมทั้งนั้นเลย แล้วตั้งใจมาทำด้วยก็ถือว่าต้องโมทนากับคณะ ที่มาออกโรงทานทุกคณะเลยที่มา ช่วยงานวัดช่วยงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานของหลวงพ่อท่านเนาะเป็นงานของพระพุทธศาสนา ญาติโยมมาก็ถือว่าช่วยงานพระพุทธศาสนาช่วยงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน เพื่อให้งานของท่านนั้นดำเนินไปได้ตลอดไป วันที่10เราก็ได้ฉลองศาลาไปเรียบร้อยคือข้างหน้าที่สมัยก่อนญาติโยมมาก็จะ มีพระของหลวงพ่อองค์หนึ่ง แล้วก็จะมีพระ สมัยก่อนก็พระกฐินนี่แหละ ไม่มีที่วางก็วางอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลย น่าจะสักประมาณเกือบ10 องค์อะมั้ง วางตรงนั้นนะ เวลาน้ำท่วมทิ้งก็ พระก็ ลอยบ้างอะไรบ้างเพราะเป็นพระไฟเบอร์ ก็จะไม่ดูไม่สวยงาม ก็เลยมาคิดว่าเอางั้นก็ทำกันสักทีเดียวเลยดีกว่า องค์ฐานพระองค์ใหญ่ก็พระ10 ศอก ตอนแรกๆก็จะเป็นพระปางวิสุทธิเทพคุยกันหลายเที่ยว หลายเที่ยวก็ พระวิสุทธิเทพนั้นก็สวย แต่ว่าความใหญ่ของพื้นที่นั้นจะไม่ได้ องค์พระวิสุทธิเทพก็จะความใหญ่อะก็จะได้แต่ความสูงแต่ความใหญ่ความที่จะเข้ากับศาลาจะไม่เข้ากัน ก็เลยปรับมาเป็นพระ สมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้ ก็หน้าตัก10 ศอกแล้วก็ส่วนหนึ่งพระของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ทำไว้พระประธาน ของเก่าหน้าตัก4 ศอกนั้นก็เอาไว้ด้านหน้า แล้วก็เรามีเสริมหลวงปู่ปานหลวงพ่อพระราชต้มยาหลวงพ่อพระราชนาโกศลแล้วก็ทำแท่น สูงพ้นจากน้ำแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มี ธรรมาสน์ หรือว่ามณฑป ธรรมาสน์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อตอนสมัย เป่ายันกอบเพชร ก็อันนี้ก็หลวงพ่อได้ใช้อยู่ในส่วนหนึ่งนั้นตอนหลังนั้นหลวงพ่อเลิกใช้เพราะท่านบอกว่า สมเด็จองค์ปฐมท่านมาประทับอยู่ท่านก็เลยมีธรรมาสน์อีกธรรมาสน์หนึ่ง ที่หลวงพ่อใช้ตอนนั้นเป่ายันกอบเพชร ก็อันนั้นก็เลย ทำเป็นแท่นอยู่ข้างๆถ้าโยมเข้าไปก็อยู่ทางขวามือพระ นั่นคือเป็นแท่นที่หลวงพ่อทำไว้ของเก่าอีกด้านหนึ่งก็ทำเป็นให้เพื่อ balance กันก็ทำเป็นซุ้มของพระวิสุทธิเทพก็ได้อัญเชิญไปเรียบร้อยก็ถือว่าเมื่อวันที่10นั้น ได้อัญเชิญพระมหามงกุฎ ที่เราร่วมหล่อเงินกันแล้วก็เปียกทองแล้วก็ปิดเพชร เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาก็อัญเชิญ ประดิษฐานไว้ณศาลา 4 ไร่เรียบร้อยทุกอย่างนะ ในต้นหนึ่งนั้นก็จะมีติดจอ LED สองข้าง จอ LED สองข้างก็จะคล้ายๆมหาวิหาร100 ปี งบประมาณนั้นใช้ไปประมาณสัก260 ล้าน ประมาณ260 ล้าน อาจจะมากกว่านี้ก็ได้แต่อันนี้เงินของญาติโยมนะโยมนะ ญาติโยมที่ร่วมบุญมาก็จะได้เข้าใจว่าเงินทุกอย่างทุกบาททุกตังค์ที่โยมมา เอามาทำทุกอย่างเลยโยมไม่ได้เอาเงินของโยมไปไหนเลย ทำบูรณะของหลวงพ่อให้ดีทุกอย่าง ได้ฉลองศาลา 4 ไร่ ดังที่ ฝ่าความปรารภของพระเดชพระคุณหลวงพ่อและลูกหลานของหลวงพ่อนั้น ก็ทำถวายท่านเรียบร้อยทุกอย่าง นะคณะพระ ก็ถือว่าการทำงานใน4 ไร่นั้นก็ ใช้ประโยชน์ได้ครบวงจร ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนนั้นมีแต่ความสุขมีความเจริญมีความคล่องตัว ไม่ว่าปรารถนาสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกอย่าง ให้รวยรวยทุกคนนะรวยรวยตลอดชีวิต ตลอดชีวิตของเราที่ทำบุญเพื่องานพระพุทธศาสนางานวัดท่าซุงก็ขอให้ รวยๆตลอดไปตลอดชีวิตและขอให้ได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด
สาธุ